สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า บ้านไหนน้ำไม่ไหล น้ำไม่แรง น้ำประปาไม่สะอาด เชิญฟังทางนี้ได้เลยค่ะ เรามีนวัตกรรมใหม่หัวฝักบัวแรงดันสูง ผลิตจากสแตนเลสนะคะ มีความยาว 270 มิลลิลิตร หนา 80 มิลลิลิตร น้ำหนัก 250 กรัมเท่านั้นค่ะ ด้ามจับนะคะ น้องมีฉนวนกันความร้อน ติดตั้งได้กับเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ติดตั้งง่ายนะคะไม่ต้องจ้างช่างเลยนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ ตัวน้องไม่เป็นสนิมด้วย ปรับได้ 4 สเปซเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นละอองน้ำฝนตก น้ำตกน้ำไหล ปรับได้ในปุ่มเดียวเลย อีกทั้งหัวฝักบัวสามารถนำมานวดศีรษะและตัวได้ ช่วยผ่อนคลายและช่วยในการไหลเวียนของโลหิตด้วย เหมาะสำหรับทุกบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่มีถังเก็บน้ำก็ดี หรือไม่มีถังเก็บน้ำก็ดี ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ด้านในเครื่องจะมีตัวกรองฝุ่นละอองทำให้น้ำสะอาด แล้วก็น้ำใสมากขึ้นด้วยนะคะ อีกทั้งเรายังแบบว่าประหยัดเวลาได้ด้วยนะคะ เวลาเราเร่งรีบเนี่ย เวลาเราอาบน้ำแรงๆเนี่ย มันจะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการอาบน้ำได้ด้วย ตัวนี้นำเข้ามาแล้วสั่งซื้อได้เลยนะคะ